คลิปนี้เป็นสูตรชาเย็นแล้วก็ชาปั่นโดยใช้การสกัดด้วยเครื่องชง กับเทคนิคง่ายๆที่สกัดชาได้โคตรเข้ม ยังไม่ต้องเชื่อเฮียนะ ลองทำตามดู เฮียใช้ก้านชงขนาด 58 มิล เมนูแรกเป็นชาไทยเย็นใช้ใบชาใต้ 15 กรัม โดยใบชาใต้จะมีความเข้มหอมเฉพาะตัว เป็นเอกลักษณ์พิเศษสำหรับลูกค้ากลุ่มที่ชอบชาหอมฟุ้งขึ้นจมูก ตามสูตรสกัดชาให้โคตรเข้ม จะแบ่งการบ่มชาออกเป็น 3 รอบ กดครั้งที่ 1 ให้ได้น้ำชา 30 มิลลิลิตร แล้วพัก 1 นาที เมื่อครบ 1 นาที ให้กดครั้งที่ 2 จนได้น้ำรวม 60 มิลลิลิตร พอได้น้ำชา 60 มิลลิลิตรแล้วให้พัก 1 นาที พอครบ 1 นาที ให้กดครั้งที่ 3 จนได้น้ำรวม 90 ตามสูตรแก้ว 16 ออนซ์ เรื่องระยะเวลาการพักระหว่างบ่มชานี้ไม่ตายตัวนะครับ ให้จำไว้ว่ายิ่งพักนานชายิ่งเข้ม แต่ถ้าลูกค้าชอบแบบเข้มกลางๆ พัก 30 วิก็พอ อันนี้เพื่อนๆต้องปรับตามลูกค้านะครับ นมข้นหวาน 30 ml ครีมเหลวอโรมา 40 น้ำตาลอ้อย 0.75 อันนี้เป็นสูตรหวานกลาง น้ำชาที่เราสกัดได้ 90 นมสด 10 สามารถเปลี่ยนนมสดเป็นฟองนมได้นะครับ สำหรับน้องๆที่ทำร้านแนวคาเฟ่จะได้เพิ่มความน่ากิน สังเกตสีของชา ถ้าเราสกัดชาได้ดี สีจะออกมาเข้มแล้วก็มีกลิ่นหอมมากแบบนี้ อาจดูช้าแล้วก็พิถีพิถันหน่อยสำหรับในช่วงการบ่มชา แต่รสชาติและความเข้มหอมที่ได้ใครได้กินก็ต้องติดใจแน่นอน ชาไทยเย็นร้าน Number36 พร้อมเสิร์ฟ ให้สังเกตใบชาหลังจากที่เราสกัดเสร็จ ถ้าเราสกัดได้ดี ดึงรสชาติของใบชาออกมาทั้งหมดใบชาจะเป็นก้อนแบบนี้ ต่อไปเป็นเมนูชาปั่น เฮียใช้ใบชาเขียว 16 กรัม สูตรนี้เป็นสูตรคาเฟ่ เน้นความหอมละมุน ผสมระหว่างใบชาเหนือกับใบชาใต้ สกัดเหมือนเดิมตามสูตร แบ่งการสกัดออกเป็น 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 กดน้ำชาให้ได้ 30 ml และพัก 1 นาที ครั้งที่ 2 กดอีก 30 ให้ได้น้ำรวม 60 แล้วก็พัก 1 นาที เมื่อพักครั้งที่ 2 ครบ 1 นาทีแล้วให้กดต่ออีก 20 เป็น 80 ml ตามสูตร หรือว่าลูกค้าสั่งเป็นชาปั่นแบบเน้นชาเข้ม ให้กดต่อจนได้น้ำชา 100 แล้วปั่นรวมตามสูตรได้เลย สูตรปั่นใช้นมข้นหวาน 50 ครีม 30 น้ำตาลอ้อย 2 ช้อนชา ตามด้วยน้ำชาที่เราสกัดได้ 80 สังเกตสีของชาเขียวดูเข้มข้นแล้วก็หอมน่ากินมาก ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในโถปั่น สูตรของเฮียจะใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็ก พูนแก้วนิดหน่อยไม่พูนเยอะนะครับ ตอนเริ่มต้นให้ปั่นแบบเบาที่สุดก่อน เพื่อเป็นการวอร์มและถนอมเครื่องปั่น พอเริ่มเข้ากันแล้วให้กดกระแทกเบอร์แรงที่สุดเลย ถ้าเครื่องปั่นเราแรงถึงเนื้อที่ได้จะเป็นสมูทตี้เหมือนไอศครีม ถ้าใครมองหาเครื่องปั่นอยู่เฮียแนะนำตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวจบ ราคา 3,500 แต่คุณภาพเท่ากับเครื่องหลักหมื่น สามารถปั่นผลไม้ฟิตได้ หรือปั่นติดต่อกัน50 แก้วต่อวัน สบายๆ สังเกตเนื้อที่ได้จากเหลวๆ พอปั่นเสร็จกลายเป็นเนื้อไอศครีมเลย หลายคนอาจคิดว่าเฮียมารีวิวแล้วก็ขายของ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่พูดตรงๆน้องๆก็ไปซื้อเครื่องละพันกว่าบาทมา แล้วก็มาทิ้งจะเสียตังค์มากกว่าเดิม อันนี้แชร์ประสบการณ์ตรงจากคนที่ซื้อมาทิ้งแล้วเป็น10ตัว พอเฮียซื้อตัวนี้มาใช้แล้วมันดีก็เลยอยากแนะนำ ราดซอสคาราเมลตกแต่งเพิ่มความน่ากิน เฮียชอบแต่งที่ฝาจนน้องๆตั้งฉายาว่าร้านอร่อยเลียฝา ขอขายของบ้างนะ ถ้าน้องๆสนใจเมล็ดกาแฟ ใบชา อุปกรณ์ทุกอย่างอุดหนุนได้ที่ร้าน Number 36 ทุกช่องทางเลย หรือน้องๆที่อยากเปิดร้านกาแฟ เฮียทำสรุปสูตรไว้ให้แล้ว 120 เมนูขายดีสำหรับเครื่องชง ราคา 390 บาท ติดต่อได้ที่ Facebook Number 36 นะครับ หรือว่าดูฟรีได้เลยที่ YouTube Number 36 ขอบคุณครับ